สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่กำลังติดตามรับชมช่องอธิภัทรนนทภาครับ วันนี้เราจะพามาดูถนนสวยงามครับสวยงาม เลนนี้คือเลนออกจาก น่านมานะครับ เราจะกลับแพร่กัน ถ้าไปโน่นฝั่งโน้นก็จะไป น่าน แต่นี้จุดสนใจเราอยู่ที่นี่ครับเนี่ยที่นี่น่าน เรามาดูไร่มาลีนะแวะนะครับท่านที่จะแวะ ฝั่งนี้เป็นฝั่งน่านที่จะกลับไปแพร่นะครับ นี่ครับ ไร่มาลีเป็นไร่สตรอเบอรี่ครับ สวยๆสวยๆเดี๋ยวเราขึ้นไปถ่ายรูปกันไปเช็คอินกัน ที่นี่น่าน ที่นี่ไร่มาลี โอเคครับ เราจะไปไหนครับอาจารย์พิมพ์มาเนี่ย
เช็คอินค่ะ
เช็คอินเช็คอินที่นี่น่าน
หน่อยค่ะ
ไปถ่ายรูปกันก่อนไปนอนแพร่วันนี้ มีให้เก็บในไร่ค่ะนี่ นี่ก็จะมีของจำหน่าย เป็นไวน์ไวน์สตรอเบอรี่ ไวน์ขวดเล็กสองร้อยบาท
ขวดใหญ่สามร้อยแปดสิบ
ขวดใหญ่นี่สามร้อยแปดสิบใช่ไหม ขวดเล็กสองร้อยบาทอันนี้น่าจะเป็นอันนี้เนาะขวดเล็กนี่เนาะ จานพิมพ์เอาไปไหม <laughs> ดอกไม้สวยๆ นี่พริกของจริงไหมเนี่ย โอ้ พริกนี่ของจริงนะครับ ครับ พริกของจริงนะครับ มีต้นไหมถ้ามีต้นเราน่าจะซื้อไปปลูกได้นะอาจารย์พิมพ์ เนาะ ไปเราขึ้นไปดูครับ ไร่มาลี ไม่คิดค่าเข้าชม ที่เราแวะจะแวะไง ที่เราจะแวะไง ไป ได้กี่สิบรูปแล้ว
พี่ ไม่คิดค่าเข้าชมแต่ขอความกรุณา
อุดหนุนด้วยค่ะโอเคครับ
เขาจะขายไหมนะพริกเนี่ย
นี่นี่เดี๋ยวเราไปดูว่าเขามีพริกขายไหมเดี๋ยวจะซื้อพริกไปปลูกสักต้นสองต้น พริกนี่ต้นของจริงนะครับเนี่ย สวยงามมาก ได้ได้วิวถนนด้วย ครับสวยงามมากนะครับ ไร่มาลีถึงแล้วครับ และพิกัดก็ออกจากตัวเมืองน่านมาไม่ไกลนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งขาที่เราจะกลับไป จังหวัดแพร่นะครับออกจากตัวเมืองน่านมานะครับ ถนนสวยงามนะครับถนนเส้นนี้ ไร่มาลี อ่าและนี่เราอยู่อยู่กับน้องสาวคนดูแลนะเจ้าของ เนี่ยนะครับอันนี้กล่องเท่าไหร่ครับนะครับ
ค่ะนั่นร้อยเดียวค่ะ
กล่องละหนึ่งร้อยบาท
อันนั้นร้อยอันนี้ก็ร้อย
นี่ครับอ่าทักทาย เอฟ ซี หน่อย อ่าเชิญชวนมาเที่ยวหน่อยเชิญชวนมาเที่ยว
เชิญชวนมาเที่ยวกันนะคะ
ตรงนี้เขาเรียกอะไรครับเนี่ยตรงนี้
เยอะแล้ว
จุดนี้เขาเรียกอะไร
ตรงนี้เขาเรียกว่าจังหวัดน่านค่ะ
จังหวัดน่านอำเภอเวียงสาอำเภอเวียงสาจังหวัดน่านเนาะ โอเควันนี้เรามี
อยากจะซื้อฝากแฟน
อีกหนึ่งจุดเช็คอินนะอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องอธิภัทรนนทภาเอาฝาก เอฟ ซี มาเที่ยวหน่อย
อ่าถ้าเกิดว่าได้มาจังหวัดน่านก็มาแวะนะครับ
ตรงนี้เขาเรียกเป็นตำบลอะไรตรงนี้
อ่าตำบลอ่ายนารายครับเป็นอำเภอเวียงสาครับ
อำเภอเวียงสาจังหวัดน่าน
ครับ ใช่ครับ
โอเคครับห่างจากเวียงสาออกมากิโลไม่รู้
อ่าประมาณสิบโลนี่ครับ
ประมาณสิบกิโลเมตรเนาะ
ครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
จะเป็นไร่มาลีค่ะ
เป็นไร่มาลีโอเคครับวันนี้พา เอฟ ซี มาที่ ไร่มาลีนะครับ ก็มาอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ นะครับ ขายไม่ทันเลย
มีค่ะมีค่ะของพี่มี
ขายดีมากๆโชว์ เอฟ ซี หน่อยอ่านี่วันนี้ได้อะไรอาจารย์พิมพ์
อันนี้ได้สตรอเบอรี่อบแห้งค่ะ
สตรอเบอรี่อบแห้งอ่าเอาทั้งแห้งทั้งสดไปก็ได้อ่ะอุดหนุนน้องเขาหน่อย
เก็บเองได้ไหม
โอเคนะครับ
มัน มันเก็บได้แต่ว่ามันไม่มีแล้วครับมันหมดแล้ว
เก็บหมดแล้ว
เขาเก็บหมดแล้วครับ
ทีนี้เราไม่เสียค่าเข้าเนาะ
ไม่
เข้าฟรีแต่ว่าก็ต้องอุดหนุนกันบ้างนิด
ชมฟรีครับ
เก็บเข้านะคะเนี่ยเลยซื้อ
หน่อยเนาะ โอเคครับ อยู่ที่
ผมเปิดมาได้ห้าหกหกปีแล้วครับแต่ไม่ไม่ไม่เคยเก็บ
ไร่ของเราเองใช่ไหม
โอเค
ใช่ครับ
ใช่ครับโอเค
ถ้าปีหน้าได้มาก็มาแวะใหม่ว่าผมจะ
วัน วันนี้วันนี้มาจากกำแพงเพชรมารีวิวนะ
ของละร้อยเดียวค่ะ
ไร่มาลี เบอร์ตามนี้นะครับเบอร์ตามนี้เลย ตามนี้เลยครับโอเคครับ
จ้า
ครับเราอยู่ที่ไร่มาลี ห่างจากเวียงสาออกมาประมาณสิบกิโลนะครับ ถ้าเราจะกลับไปทางแพร่นะครับ
โอ้ตอนนี้แสงสวยกว่าทุกทีที่นี่น่าน
โอเคครับที่นี่น่านครับ คลิปนี้ อี พี นี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีสวัสดี